มาสู่กับเกม FiveM กับเมืองนินจานะครับ ผมก็ ขอเท้าความก่อนเลยครับ ผมชื่อว่า Inoue Masato นะครับ มาจาก ตระกูลผู้ยิ่งใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ ปู่ของผมนะครับ ก็คือเจ้าของ ตระกูลนะครับ ตระกูลของผมก็มีชื่อว่า ไม่มี <laughs> ไม่ได้ตั้ง <laughs> เอาเป็นว่าโดยสังเขปนะครับของตัวละครผมก็คือ เป็นหนุ่ม ผมเป็นลูกคนโตนะครับ ซึ่งผม เป็นคนขี้อาย และ ไม่กล้าเข้าหาผู้คน มักจะเป็นคนเงียบๆขรึมๆ อยู่กับตัวคนเดียว โดยสิ่งที่ผมรักที่สุดนะครับ ก็คือแม่ ซึ่ง พ่อผมก็มี ลูกอีกคน หรือก็คือน้องชายของผม แต่เป็นต่างแม่นะครับ ซึ่งด้วยความที่ผมขี้อายและไม่กล้าเข้าไปฝึก วิชาต่างๆ วรยุทธ์นะครับ ก็ไม่กล้าเข้าไปฝึก ทำให้ผม โดนรังแกโดยน้องชายตัวเองที่เป็นลูกต่างแม่ แล้ว แม่ของน้องชายของผมครับ ซึ่งก็คือเมียหลอกคนรองนะครับ ก็มารังแกผม แล้วก็แม่ผม จนวันหนึ่งผมรู้สึกว่า มันไม่ได้แล้ว ผมจะต้องแบบ ไม่อยากให้ใครรังแก แล้วผมก็ ต้องแบบยังไง ต้องแข็งแกร่งเพื่อมาปกป้องแม่ของเรา เมื่อแม่ของผมนะครับ แล้วก็ ผมก็เลย เข้ามาเรียนในโรงเรียน ในแคว้น konoha นะครับ โดยที่หวังว่าเราจะแข็งแกร่ง สักวันหนึ่ง ประมาณนี้ setting ก่อนเลย เสียง audio ไมโครโฟน ตรงไหนวะ <laughs> ตรงไหนวะ จุดทอล์กก็ได้แล้วไง เปลี่ยนไม่ได้ ไมโครโฟน sensitive จุดทอล์กกด N เนาะ ใช่ปะวะ output ไมโครโฟน speaker โอเค โอเค ปุ่ม N ใช้ได้ละ อันนี้นะครับก็คือเมือง konoha ใช่แน่วะ ทำไมมันดูแบบ มันวัดเลย <laughs> มันวัดเลย อันนี้ผมมาอยู่ในดินแดน แลนด์หรือเปล่าเนี่ย ให้ตายสิ โอเคนะครับ เริ่มมาก่อนก็จะมีให้กดแท็บ ซึ่งก็จะมีค่า skill ต่างๆครับ และ ใช้ไง skill พุ่งไปข้างหน้ามันต้องมีคีย์ลัดหรือเปล่า มันถึงแบบใช้ได้ ภารกิจหมู่บ้าน อันนี้ก็คือ quest นะครับสำหรับเกมนี้เลย ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มี มันมีคาบเรียนนะครับสำหรับเกมนี้ผมอยากบอกไว้ก่อนเลย ซึ่งผมก็คงเข้าไม่ครบอะ ไม่ว่าง ปิด Auto Time บนแผนที่ UI สถานะ ระยะการมองเห็น กิน frame rate ไม่มี ผมแบบต่ำภาพต่ำเตี้ยเลียดินเพื่อเน้น frame rate โดยเฉพาะเลย ภาพก็เลยจะไม่สวย ใครมาชน ใช้ยังไงวะ skill ลากเหรอ ไม่รู้ว่ะ ใช้ไงวะ มันต้องมีปุ่มกดป่ะ เลเวล 1เอ้า ไอ้กูนึกว่า NPC คนทั้งนั้นเลย ขอเข้าไปดูข้างในนะมันคืออะไรวะ ทำไมไม่ยินเสียงใครพูดกันเลย Audio Voice Chat
ไป
ได้หรือไม่เจ้าคะ
ตอนนี้อุตาฮิเมะกำลังปฏิบัติอยู่
ได้ยินหรือไม่เจ้าคะ
หากได้ยินเสียงอะไรผิดแผกอย่าตกใจ
ได้ยินแล้วขอรับ
ยินดีเจ้าค่ะ
ตอนนี้หอยากุระของเราปิดแล้วเจ้าค่ะ ท่านอาจจะต้องออกไป
อ๋อ โอเคขอรับ บ๊ายบาย
ท่านโอกาซัง
ท่านโอกาซังสวัสดีเจ้าค่ะ
อย่างไร
อันนี้หอนางโลมอ่ะ ไม่รู้ เห็นคนอื่นเขาเข้ามา และทำไมผมต้องพูดขอลงขอรับ เฮ้ย ไม่ใช่ดินแดนแลนด์ มั่วซั่ว <laughs> ไม่ชินว่ะ เดี๋ยว ว่า หล่อใช้ได้อยู่นะ สำหรับอิโนะอุเอะมาซาโตะ แม่งเลย <laughs> ไม่ชินเล่นดินแดนแลนด์แล้วพอมาเมืองนี้ มันขอรับไว้มันติดอะก็เขาพูดขอรับขอรับอะเอ้ยมีร้านราเมงป่ะ ไม่มีว่ะมีแต่ร้านขาย แต่ไม่มีราเมง เฮ้ย เฮ้ย นี่ร้านราเมงมะเนี่ย ทำไมหน้าตาคุ้นๆวะใช่ป่ะ มีคนขายป่ะข้างในเข้าได้ไหมเนี่ย เข้าไม่ได้ <laughs> ดักควาย เปิดแมป เปิดไม่ได้ เฮ้ย อันนี้คือลำคลองว่ะ ลำคลองเท่อยู่ แต่เมืองมันค่อนข้างเงียบนะครับ เมืองนี้เหมือนกับว่ามันเพิ่งเปิดมาได้สักพักหนึ่งก็ มีหลายคนเข้ามาเล่นนะครับ ก็คือ ช่อง ก็เยอะ <laughs> ก็เยอะ เอาเป็นว่าไม่บอกชื่อแล้วกัน โอเค เขาเรียกว่า โรงเรียนนินจา นี่ขวดอะไรมาตั้งอยู่ โอ้โห มันจ้าซะเหลือเกิน เอาว่ะ เงี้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  ตอนนี้เราอยู่ในยุค ใครวะ ต่อไปก็ยุคเราใช่ป่ะ ต่อไปยุคนารูโตะ เขาบอกธีมมันคือนารูโตะ นารูโตะเป็นตัวแกนหลักของตัวเมืองแล้วนะฮะ ทำไม อันนั้นคือบั๊กเหรอ ทำไมหลังคาเป็นงั้นนะ ผมยังไม่นึกไม่ออกเลยไอ้ปุ่มชี้มันคือปุ่มอะไร มันจะมีชีโบชีเวอยู่อะ อันนี้คนหรืออะไรวะ มันมีค่า stamina ด้วย แล้วก็มีค่า โฮคาเงะเหรอวะ ใช่ปะ อันนั้นนารูโตะแล้วน่ะ อันนี้คือแหลกกาชา อ๋อ น่าจะต้องเสียตังค์แหละ หรือไม่ก็เป็นที่เปิดกาชา คือเรามันไม่มีท่าวิ่งที่มันเท่กว่านี้เลยวะ มันมีแบบท่าวิ่งธรรมดา ธรรมดา พี่ชาย พี่ชาย โอเค เงียบ
เอาว่าไง ว่าไง
พอดี เพิ่งเข้าเมืองมานะ ควรไปทำอะไรเป็นอย่างแรกหรือเปล่า พอมีอะไรจะแนะนำข้าบ้างไหม
อ่า เท่าที่ข้าอ่านมาจาก ในอ่า นั่นน่ะนะเขาบอกว่า ท่านลองเปิดกระเป๋าดูนะ
ได้เลย
หลังจากนั้นท่านเห็นข้างบนไหมที่มันเป็นรูปแบบว่า คัมภีร์น่ะ
เห็นแล้ว
ใช่ข้าก็ <laughs> ลองทำจากตรงนี้นะ
แต่ของข้ามันไม่ขึ้นอะไรเลยนะ
ใช่เหรอ
เอ๊ะ อ๋อ มีอันข้างล่าง
แบบว่าคัมภีร์ปุ๊บเห็นภารกิจค่ะ นินจาคาถาโอ้โหเฮะไหม
เห็นแล้ว
อ่านั่นแหละแล้วมันจะมี mark ว่าให้ไปทำอ่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้ว
ใช่อันค่ะอันนี้ข้าไม่รู้เรื่องก็เหมือนกันก็เลย ว่าจะทำตามอันนี้ไปนะ
อ๋อ เข้าใจแล้วนะ
ข้าก็เพิ่งมาหมู่บ้านนี้นะ
เหมือนข้าเลยนะ
อ๋อ จะรอดไหมเนาะ
ว่า แต่ท่านชื่ออะไรหรือ
อ่าข้าชื่อริคุนะฮะ
อ๋อ สวัสดีริคุ ข้าอิโนเอะ มาสโตะ
อ๋อสวัสดีอินุโอเอะ อ๋อ
แล้ว
แล้วท่านจะทำอะไรต่อหรือว่าก็
ข้าว่าจะลองไปตาม mark จุดอะไรเมื่อกี้ที่ท่านบอกนะ
อ๋อแต่ข้าว่าถามคนที่แบบว่ามีประสบการณ์เยอะๆน่าจะ เร็วกว่าน่ะ
เข้าใจแล้วนะ
แต่ข้าว่า อ่าเชิญท่านเลย
แล้วท่านจะไปไหนต่อนะ
อ่าข้าต้องเคลียร์ในหัวแป๊บนึงน่ะ
อ๋อ
อาจจะ อีกสักพักกว่าจะมา เดิน ตามภารกิจน่ะ
โอเคท่าน เดี๋ยวข้าลองไปตาม mark จุด
โอเค
ดูก่อน
ไว้เจอกันนะ
เอาไว้เจอกันครับ ขอรับอีกแล้ว กูติดขอรับจริงๆเว้ย ว่าแต่ mark จุดคือไหนอะเนี่ยเหรอ แค่นี้คืออะไรอะจุด warp warp ไปไหนอะ โหแม่งเสียตังค์ด้วย สภาพ ทำอย่างเรามีตังค์หรือเรามีวะ เรามีของในตัวก็คือ skill อยู่ 24.70 กิโลจาก 80 กิโลนะ แล้ว น้ำยา อ๋อ นี่คือของในตัวของเรา ใช้ไงวะ ดีตัวแต่ง skin สกุลเงิน เรามีอยู่ 10,000 มีฝากเงินไหม คือมันมีแบบ มันมีปุ่มใช้เปล่าอะ เดี๋ยวผมต้องดูก่อน อันนี้ก็คือเลเวล เราสามารถอัพแบบ อัพเลเวล มันก็ค่าความ ไม่สิ เอาค่าความแข็งแกร่งสิ แต้มที่สามารถใช้ได้ 48 อ๋อ เราต้องอัพค่าก่อน แข็งแกร่ง ไอวิทนี่คืออะไรนะ ความเร็วอะ HP เหรอ อ้าว ปิดไงอะ อ่ะ เพิ่มไม่อย่างไรเท่ากัน ทำไมจิ้มอันบนได้อันล่าง อย่างละ10ไป เน้นสายกลางเป็นหลัก เฮ้ย เอาเข้าไป อันนี้ทั้งหมด 48 ใช่ไหม โชคดี เยอะๆ ผมเน้นโชคเป็นหลัก 40 48จริงดูวะใช่ปะ อ่ะ เกินมาละ เกินเหรอ ความแข็งแกร่งนี่ก็คือ มันไม่บอกคืออะไรเราก็จะรู้ไหมล่ะ เด็กนี่คือป้องกันปะ โอ้ ที่มีอันได้อันตลอด ได้ยังนะ ยังอีกเหรอ ESC ไปก่อนไป กดใหม่ กดใหม่ เลเวล โอเค อ๋อ มีแค่2อันนี้ไม่เอานะ ฉันจะเอา แล้วก็นี่ อัพได้อีก6เหรอ อ่ะ อย่างละ1อย่างละ2คืออะไรวะ ทำไมมันตัวเลขมันขึ้นมาเรื่อยๆ งง อ๋อ น่าถึง48นั่นแหละ อ๋อ ถึง48โอเค เกินอีก เอาลักน้อยลง โอเค ตอนนี้เลือดเราก็เหือดไป <laughs> เหือดจากอะไรอ่ะ มันเกิดจากอะไรขึ้น คนเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ ลุยจีอ่ะ ลงไปจะตายไหมเนี่ย <laughs> เหมือนจะไม่มีทางขึ้นเลยนะ นี่คืออะไรอ่ะ Activation นี่คือคนหรืออะไรอ่ะ คนปะ มายืนเตะท่าหลอกอะไรนี่ขายอะไรขายกัญชา ไหนวะ มาร์ค เมาส์ โอเค เจอเมาส์แล้ว ตรงไหนวะ ทำไมหาไม่เจอ ไปรับภารกิจ ที่ไหนอ่ะ ที่ไหน น่าจะเป็นตรงนู้นปะ เห็นมันเป็นลูกกระดาษ ใช่ไหม ไม่ใช่แล้ว นี่มันจุดวาร์ป เดี๋ยวผม มันไม่มี มัน อันนี้ผมแบบ เดาสุ่มมั่วซั่วตัวเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นอาวุธ ใส่เสื้อปะ ใส่เสื้อ ใส่ตรงไหนวะ โอเค ใส่อาวุธ ปั๊บ สร้อย กางเกง หน้ากากใส่แม่งทุกอย่างเลยได้ไหม ผ้าคลุม โรงเรียนนินจา กำไล รองเท้า ใส่เกิบ ลูกแก้วสีแดง ให้ ค่าเกราะ ใส่ตรงไหนอะ ดอกไม้เพื่อความสวยงามให้ค่าเกราะ2อันนี้ให้ค่าเกราะ1แหวน วองกะเล่ ใส่ หมวก ใส่ทุกอย่าง อ๋อ มันไม่โชว์ที่ตัว โอเค ผมโอเคแล้ว ถ้ามันไม่โชว์ที่ตัวเราก็แบบใส่อะไรก็ได้ ถ้ามีปาปริก้า สรุปว่ามันก็ให้มาครบเซตแหละ เกลียดบอกเอ้ยเอ้ย เราวิ่งได้แล้วเว้ย วู้ เอาว่ะ วิ่งแบบรอๆได้ละงอเกลียดท่าเองมากเลย ท่าแบบเอามือบังหน้า โอ้โห โอ้โห วิ่งมาด้วยความยากลำบาก สวยซะด้วย เดี๋ยวผมขอไปสำรวจนอกเมืองก่อน ผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างนอกบ้าง งอ เองมันขี้เหนื่อยนะพวก ทำไมมันวิ่งได้วิ่งไม่ได้บ้างวะ อ๋อ มันมีค่าสีเหลือง เพิ่งเห็น ข้างบนจะเป็นแบบ ค่าพลังงานในการนั่นแหละ เรียกว่าอะไร ค่ามานา มานาสีฟ้า สีเหลืองคือ energy แล้วก็สีแดงคือเลือด โอเค เดี๋ยวนะคนจะตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้ว ผมก็เริ่มง่วงแล้วล่ะ กว่าจะโหลดเกมเสร็จ ผมนี่ผมลบเกมนี้ทิ้งไปแล้ว นี่มันออกได้ปะเนี่ย เมืองเนี่ย เฮ้ย ออกได้ ออกได้ เอาว่ะ เราสู้กันยับเลย เฮ้ย อุ๊ย เชี่ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้ย มันโดนลุม โดนลุมแล้วเว้ย ใช้อาวุธได้ปะเนี่ย ผมต้องลองใช้อาวุธดู มาดิครับ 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 โอ้โห แม่งโดนลุม กูจะตายปะเนี่ย โอ้ย ตาย ตาย เยอะเกิน ค่อยๆแน่ โอ้ ต้นไม้ ต้นไม้ โอ้โห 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 เฮ้ย ไม่แรงเลย damage ชบ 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 อะ ชบ จะทับ ทับ ทึบ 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 มาดิ มาดิครับ มาดิครับ เก่งอ่ะ เก่ง เก่งอ่ะเราอ่ะ ดูเลือด ดูเลือดซะก่อน เดี๋ยว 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 เลือด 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 เลือดเริ่มลดแล้ว เลือดเริ่มลดแล้ว <laughs> มาดิ มาดิ เก่งอ่ะ เก่งอ่ะ อะไรเราอ่ะ มาดิ มันดูท่ามันดูโง่เลยนี่เราใส่อาวุธจริงปะเนี่ย โอ้ย ช่วยด้วย <laughs> ตอนนี้ก็หนีว่ะ ล่าไปหาเพื่อน เพื่อนไม่วิ่งหนียับเลย <laughs> โอ้ยโดนมันลม ให้ตายให้ตายให้ตายฉันไม่มีท่าเลยฉันใช้ไม่เป็น มาดิครับมาดิครับเก่งอ่ะเก่งอ่ะเก่งอ่ะเราอ่ะ ขอเซตท่าก่อนเด็มันจะตายเหรอ
พาโนบาระแบบ ตี quest ก่อน เดี๋ยว quest พวกนั้นก็ได้
ล่ากมัน <laughs> หมดลั่นเอ้ยมันเอาแต่เราอ่ะ ไม่อ๋อผมเพิ่งเห็นมาร์คไม่อยู่ตรง400 เมตรโอเค โอ้โห ฮอตจริงๆฮอตกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโอ้โหเข้ามาด้วย ทำไมอ่ะฉันทำอะไรผิด โอเคมันไม่เข้ามาแล้ว สุดว่า skill น่าจะใส่แทนตรงนี้หรือเปล่า ตีลังกาไปข้างหลัง skill ปล่อยลูกบอลไฟ ใส่ตรงไหนได้วะ เออนี่ไงใช้งาน มาเป็น โรงเรียนฮอกวอตส์เลย ใช่ปะ คีรัต 1คีรัต 2ขึ้นน้ำคีรัต 3ตีลังกาไปข้างหลัง พุ่งตัวข้างหน้า 4อันนี้ก็ 5โอเค โอเคของเข้ามาอยู่ในตรงนี้แล้ว และส่วนอาหารก็ อันนี้คีรัตไหม คีรัต 1 N1 นำแพท คีรัต 2 น้ำยาพวกนี้ไม่มีความจำเป็นเลยสำหรับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมไปดูตรง quest 300 400อะไรนั่นก่อน เผื่อมันจะมีแบบ ดูนี่นั่นโน่นให้เราแบบทำ กระโดด <laughs> กระโดดโคตรโง่เลยกระโดดแค่นั้นเองถามจริง โอ้มันจ้าอะไรขนาดนั้นวะหิมะ จ้าเกิน แสบตา <laughs> แสบตาแสบยายแสบเหลือเกิน เพิ่งเห็น mark เมื่อกี้มันขึ้นมาตอนแรกที่เรา mark ผมว่าจำได้มันไม่ขึ้นนะ โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลยว่ะเห็นแต่ วิ่งเหยาะๆโอเคให้ stamina มันขึ้น แต่เราก็จะปรื๊ดเข้าไป คำทางด้วยเครื่องหมายว่ามองไม่เห็นอะไรเลย ตามภาษาตัวละครของเรานะครับ ก็คือความขี้อาย ใช่ <laughs> แต่คำว่าช่วยด้วยเมื่อกี้อันนั้นไม่นับนะ โอ้ยมองไม่เห็นนะ มันเป็นบั๊กหรืออะไรวะ เอ้ากูติดอะไรเนี่ย อ้าว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เอ้า มองไม่เห็น เอ้างานไส้ละ ก็วันนี้ก็ <laughs> จบไปแค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ ผมว่าอันนี้มันเป็นบั๊กแล้วมันต้องออกเข้าใหม่ แต่ผมถ้าออกแล้วผมไปนอนแล้ว บ๊ายบาย